สวัสดีครับวันนี้อยู่ห้อง Pupi Tv นะ ก็ต่อจาก part เดิมที่แล้วนะฮะ คือผมอัดใหม่อีกรอบนะฮะ ก็มาถึงด่านนี้เนี่ยแหละ อ้าว ยังไม่ได้แนะนำตัวเลย ก็ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะ มา เรามาเริ่มกันเลย ฟึบ อ้าว เข้าได้ ตอนแรกผมเข้าข้างล่างนี่เป็นจรวดพุ่งออกไปนะ อ่า ถ้าเกิดท่านผู้ชมไม่เชื่อ เข้าไปเนี่ย ฟึบ นี่อ่ะ เป็นไง สุดยอดไหม บอกแล้วความจำผมดี <laughs> ไอ้ห่าเอ้ย เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาเถอะ อืมหืมเอาใหม่นะครับ เอาใหม่นะครับ ไป ล่อ ชึบ นี่กูกด โอ้โห โอ้โห เกิน เอา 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 ปุ่ม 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 แม่งเอ้ย เอาละ เมื่อ เมื่อไหร่จะได้เข้าด่านสักที โอเค สวย ปึ๊บ เข้า ปึ๊บ อ่า ลงมาแล้ว แล้ว แล้ว ไอ หิน หินนะ หินนะ ไอสัตว์ไม่ใช่น้ำ เฮ้ย มึงให้กูตั้งหลักก่อนได้ไหม นี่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 สวย โอเค ข้างหน้าเป็นหลุมนะ โดดไป ไม่มีอะไรมั้ง น่าจะไม่มีอะไรนะ โดดขึ้นไป ปึ๊บ แล้วใครสั่งสอนให้เอาเหล็กไปไว้ตรงนั้นวะ เอ้ย กูเกือบตายแล้ว หนึ่ง สอง เฮ้ย เสียงเหี้ยปะ ไม่ ไม่มีไม่ เฮ้ย เฮ้ย กูไม่เข้าใจกฎฟิสิกส์เกมนี้ว่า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 หินสามารถล่องหนได้ กูไม่เข้าใจจริงๆ เอ้ย เอ้ย สวยครับสวย หนึ่ง สอง อ่ะ อ่ะ โดดพลาดก็เอาเลยเนาะ เอ้ย เราแวงหมดแล้วเนี่ย ฮึด โอเค สวย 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 ปึ๊บ ฮึด ได้ครับ ได้อยู่ เฮ้ย เสียงเหี้ย ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย ทำไม เอ้าสวยสวยสวยได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ฮึบ ฮึบ เฮ้ยยังยังไม่ใช่วันนี้เดี๋ยวเดี๋ยว ฮึด เฮ้ยเฮ้ย แล้วมึงจะโดดขึ้นมาทำไมละตัวกูมึงใช้กระถางแยกเอา สองล่างได้ล่ะ ฮึบ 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 ไม่ต้องหัวร้อนครับทนทน กูจะผ่านได้วันนี้ไหม สวยสวย สวยอันนี้มีชึบ เฮ้ยเฮ้ยเกือบเฮ้ย checkpoint checkpoint เฮ้ยเค เป็นไปได้ ผมคิดว่าข้างบน มันน่าจะมีอะไรที่ นั่นไงเอา มึง วันหลังนะถ้าเกิดมึงสร้างด่านมึงก็สร้างแบบ บล็อกมันติดติดกันก็ได้ ระแวง เจ็ดเค โอเค เออใครก็ได้ครับโปรดลบหินข้างบนที่แม่งล่องหนออกให้ด้วย เออเอา <laughs> อันนี้โง่เองครับผมผมไม่ผิดนะอันนี้โง่เอง โอเคเออ กู กูพลาดเองกูพลาดเองกูพลาดเอง สวย โอเคหนึ่งสองสาม แจ๋วแจ๋ว เฮ้ยดาวเฮียนี้ แล้วแล้วเอาเอาชิบหายแล้ว เอา the fuck what โอเค ได้ได้ฟึบ นี่หรือจะเป็นทางออกวะหรือกู คุยเถอะครับ เดี๋ยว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 เอ้ยกูลืม ฮึด สวย ปะโถ ฮึด ฮึด จึ๊บ เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม เฮ้ย ปะโถเอ้ย No, no, no! ฮึบ ฮึบ โอเคได้แน่ได้แน่จังหวะต้องดีจังหวะต้องดี สวย สวยครับสวย ฮึบ สวยได้ละ อะไรวะ นี่คืออะไร อ้าว โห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  เฮียเฮีย ไม่ควรเก็บแม่งโอ้โห จะข้ามยังไงวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยว ต้องใช้ทักษะทักษะ เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ยสวย แต่อันนี้ สวย โหแล้วกูจะไปยังไงวะเนี่ย แล้วกูจะไปยังไง สวยฮึบ ฮึบ ฮึบ ฮึบสวยสวยสวย เฮ้ยเฮ้ยเอาชิบหายแล้ว กูไปไม่ได้ เออมา ได้เวลาแล้วโรบิน ที่เราจะต้องชนะ พ่อมึงตาย ปะโถ โอเคโอเคโอเคได้อยู่ได้อยู่ สวยสวย ขึ้นชั้นบน สวย โดดข้ามแม่งอะไม่ไว้ใจอะไรทั้งนั้นละชนะแล้วสวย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  โอเคด่านนี้ แมวด้วยเฮ้ย โอเคนะครับหนึ่งเอ้ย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  สวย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  ไม่ อีกนิดเดียว อีกนิดเดียว ปะโถจะพลาดอะไรอย่างนี้กูไหว้ล่ะ พ่อมึงตาย ฮึบ ฮึบ เอ้ยเฮีย เฮ้ย ฮึบ ฮึบ อ๋อชีบชีบชีบ โอเค โอเค เรามีแผนอยู่ว่าเราต้องโดดขึ้นหัวนั่น จึ๊บ จึ๊บ โอเคหลังจากนั้นเราจังหวะ ในสุดชนะชนะ yes ชนะแล้ว นี่คืออะไรวะอ้าวเฮีย เออท่านผู้ชมที่ท่านใดถ้าเกิดชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ Subscribe แชร์ด้วยนะครับก็ผมจะมีข่าวมาแจ้งว่า
Who killed Hannibal? Who killed Hannibal?
คุยเอ้ย yes กูมาถึงสักทีกูมาถึงสักทีกูตายสิบกว่าตัวแล้วฮึบ โอเค อันนี้ไปทางนี้ หนึ่งสองสาม สวย อันนี้จะไปไงต่อ หนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮียเฮียเฮีย อย่าเก็บอันนี้ สัตว์เอ้ย